ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบ่วงกะเทยนี่ ตอนแรกมันก็เหลาไม้มาคือเก่า ตรงนี้จะเป็นไอ้เทปไทรัดนะครับ ตรงนี้ซื้อมาอันนี้20 บาทนะครับ ตัวนี้20 บาท มาใส่ตัวน้อยสุดนะครับ เพราะว่ามันสิได้หลุดเร็วๆ มาเบิ่งวิธีทำกันเลย ตัดลวดมาครับ นี่ลวดเบอร์ 13นะครับ นี่เบอร์ 13นะครับ ก็ตัดท่อ PVC มาจะได้ประมาณนี้ ตัดออกมา มาเฮ็ดบ่วงก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ บ่ต้องซื้อครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เห็นบ่ หมุนเลยครับ หมุนเลย มันก็ใส่ครีม เพื่อที่จะบ่ให้มันเกาะนะครับ แล้วก็บีบแล้วก็กดกดเข้าไปนะครับ หมุนหมุนหมุน บีบแล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะเรียบนะครับ มันก็สอดเลยครับ เราสิเอาใหญ่ส่ำใดก็แล้วแต่เรานะครับ เห็นบ่ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ห่วงเลยครับ ใส่ห่วง สอดเข้าไป แล้วก็หมุนเลยครับ ใช้คีมจับเนี่ย ยังสิแน่นๆ นะครับ เพื่อความแน่น แล้วก็ปล่อยเบาๆ มันยาวแล้วเราก็ตัดออกนะครับ มือลูบเบิ่ง โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เอาหนังยางมารัด ต่อกันเลยครับ ต่อกันให้มันได้ 6 เส้นนะครับ ต่ออีก 2 เส้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาห้อย นี่นะครับ สอดเข้าไป ประมาณนี้ ก็สอดตัวนี้เข้าไป อันนี้เข้าไป แล้วก็ดึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ต้องให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ อันนี้ก็ตรงกลางหนังยาง เพื่อเวลาหนูมันดึง อันนี้มันจะพลิกนะครับ มันจะพลิกจะหลุดออก เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะรัดคอหนูนะครับ นี่วิธีใส่ลักษณะนี้ ใส่ตรงนี้บ่ได้นะครับ ใส่ตรงนี้บ่ได้ จะหลุดยาก ต้องใส่ตรงนี้นะครับ เห็นบ่ ประมาณนี้ สิเอาสักอันมาใส่เลยบัด ดึงลงมาครับ สอดบ่วงลงไป ดึง เอาระดับใดก็ดึงเอาครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ดึงลงมาแล้ว บีบไว้ จัดบ่วงให้มันตรงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลง เฮ็ดง่ายๆ ครับ ประโยชน์ของบ่วงกะเทยคือ มันจะติดเร็วกว่าบ่วงทั่วไปนะครับ คือเฮามาซูนตรงนี้นะ แล่นผ่านนี่จั่งใดมันก็ติดนะครับ เพราะอันนี้มันจะบิดออก บิดเข้ามาจั่งซี้ ก็จะหลุดนะครับ คือหนูแล่นผ่านมา มันก็สิตำนี่แม่นบ่ อันนี้ก็หลุด ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะหลุด ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆ จะดีกว่าบ่วงลวดทั่วไปนะครับ อันนี้จะดีกว่า ประโยชน์จะดีกว่านะครับ มีเอฟซีบอกว่าเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่น อันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อนะครับ ผมเฮ็ดใช้เองนะครับ เมื่อคืนก็ไปล่ามาจักคุถังหนึ่งครับ มื้อนี้ เมื่อคืน นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ นี่ครับ วิธีเก็บก็จะลักษณะนี้นะครับ มันตึงแฮง เราก็รูดหนังยางลงไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเทสให้เบิ่ง แล้วก็จะถ่ายมาให้เบิ่งใหม่นะครับ ไปลองให้เบิ่งครับ ง่ายๆ ครับ สวัสดีครับ